Cop Head Injury โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับกองสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยขอนแก่น เสนอสารคดี ชุดรณรงค์ป้องกันบาดเจ็บที่ศีรษะ ชีวิตปลอดภัย ร่วมใจป้องกันอุบัติเหตุ คุณผู้ฟังครับ การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่รุนแรงพบว่า ครึ่งหนึ่งเป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการตายในอันดับต้นๆของหลายประเทศ ที่เป็นสาเหตุให้ประชาชนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และทำให้สูญเสียงบประมาณไปกับการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมาก จากสถิติพบว่าการบาดเจ็บที่ศีรษะระดับเล็กน้อย พบมากที่สุดถึง80%ส่วนการบาดเจ็บระดับปานกลางและรุนแรงพบถึง10%ก่อให้เกิดความพิการและการเสียชีวิต ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุได้แก่ อุบัติเหตุการจราจร การพลัดตกหกล้ม อุบัติเหตุจากการทำงาน นันทนาการ การถูกทำร้ายร่างกาย หรือจากการทำหัตถการต่างๆ เป็นต้น การบาดเจ็บที่ศีรษะยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระดับความรู้สึกตัว เพียงชั่วขณะหรืออย่างถาวรได้ ส่งผลให้เกิดความผิดปกติ ทั้งด้านพยาธิสรีรวิทยา รวมถึงการทำหน้าที่ของสมองได้แก่ ระดับการรู้สติ การรู้สึกนึกคิด สติสัมปชัญญะ จิตใจ อารมณ์พฤติกรรมและบุคลิกภาพของผู้ป่วยทำให้มีรอยโรค และความพิการที่ต้องดูแลรักษาในระยะยาว มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ทั้งของผู้ป่วย ครอบครัว สังคม รวมทั้งเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยนะครับ นอกจากนี้การบาดเจ็บยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพยาธิสภาพความรุนแรง ระดับเล็กน้อย ให้รุนแรงมากขึ้นและเสียชีวิตได้ พบกับสารคดีชุดรณรงค์ป้องกันบาดเจ็บที่ศีรษะชีวิตปลอดภัยร่วมใจป้องกันอุบัติเหตุได้ใหม่ในโอกาสต่อไป